สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการใช้น้ำส้มสายชูนะครับนี่นะครับผสมน้ำนะครับเพื่อที่จะไล่แมลงนะครับ ตอนนี้เพี้ยกินนะครับเราจะลองดูด้วย น้ำส้มสายชูครับผสมน้ำ นะครับผสมน้ำนิดหน่อย <coughs> มาดูกันนะครับว่าจะได้ผลหรือไม่นะครับ เพี้ยเต็มเลยนะครับกินใบ นี่ผมหักยอดแล้วนะครับวันนี้ สูตรเข้มข้นหน่อยนะครับไล่เพี้ยนะครับ ใต้ใบด้วยนะครับ เราจะมารีวิวกันว่า นี่ครับ ฉีดแล้วผ่านไป หนึ่งสัปดาห์จะเป็นไงนะครับเราจะไล่แมลง สงสารต้นไม้ฮะ ไม่โตกับเขาสักทีเพี้ยกิน นะฮะ ไหนๆก็จะไม่รอดแล้วนะเราจะมาลองกัน กับ ต้นใบลักมะละกอนะครับ เพี้ยเต็มเลยนะฮะ พยายามฉีดใต้ใบกันนะครับ เพราะแมลงพวกนี้มันจะอยู่ใต้ใบ เดี๋ยวเราจะมารีวิวคลิปต่อไปกันนะครับ